เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆครับ ก็อยู่กันที่คลิปตรวจคลิปจากผู้เล่นทางบ้าน กันต่อนะครับ อี พี ที่ไหนก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ค่อยไม่ได้จำนะครับอะไรก็ มาคลิปนี้เปิดมาน้องโดนแขวนเข้าไปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เจอกับตัวอะไรนะพอดีน้องน่าจะเพิ่งอัดคลิปนะครับ ส่วน perk เซตที่น้องเอามา โอ้โห เซตปั่นไฟนะครับ เซตนี้นะครับ เป็นไปได้ถ้าจะเล่นต้องเนียนให้เก่งครับ รู้สึกรู้จักเนียนให้เก่งแล้วก็ปั่นให้เพื่อน เพราะฉะนั้น มันจะเป็นประมาณว่า perk ที่แบกเพื่อนอ่ะ เออ perk ที่อย่าคิดว่า perk พวกนี้แบกเพื่อนไม่ได้นะ perk พวกนี้ตัวแบกเพื่อนเลยนะครับ เพราะมันจะปั่นไว นะครับ มันจะปั่นไฟไวแล้วก็ แอบปั่นให้ได้ ถ้าแอบปั่นได้นี่เครื่องไหลเป็นน้ำแน่นอนนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเจอกับตัวอะไรนะครับ เปิดมาก็โดนแขวนแรกเข้าไปแล้วครับ ไปครับ ดูอะไรไปเรื่อยๆ ช่วยลงมาแทงหลังไม่มีไม่มีมีไม่มีอะไรเลยครับ แต่ถ้าเราฮิวเสร็จก็จะปั่นช้าหน่อยนะ perk ของซิโนไบต์นะครับ จักรจี้ตามจักรจี้ เนี่ยโอ้โหเนี่ยเห็นปะเดอะแบกนะผมบอกก่อนเนี่ย มี perk ของไอ้ตัวตาของนักสืบช่วยอีกนะครับโอ้โหยังไม่ได้ใช้ด้วยครับ สี่สี่ stack เข้าไปแล้วเนี่ย แม่นนะครับห้า stack ดูหลอดปั่นไฟโอ้โหเสาขาวครับ เสาขาว เขาเดินมาหานี่ครับช็อตแบบเนี้ยอ่ะผมแนะนำก่อนนะครับครั้งนี่นะ ช็อตแบบนี้นะครับแล้วเราเล่นเซตปั่นไฟด้วยนะครับช็อตเนี้ยเราเห็นออร่าล้วนๆเลยจาก perk ภูมิปัญญาสายหมอกนะครับ ถ้าเราจะแบกเพื่อนจริงเราต้องแอบปั่นให้ได้เซตนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นอยู่แล้วว่าเขาเดินมาหาเราเพราะฉะนั้น แอบครับเราลุกไปแอบโดยที่ไม่ต้องนั่งปั่นต่อเลยนะครับแอบเท่านั้นแอบปั่นให้เพื่อนเท่านั้นแต่น้องนั่งปั่นต่อก็จะคงจะจุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ดูไปเรื่อยแล้วกันออกมาลายนี้โดนหนึ่งฟรีหนึ่งทีฟรีครับ เครื่องตรงนี้โอ้โหไม่งั้นเครื่องตรงนี้คือปั่นได้พังเลยครับสองเครื่องนี้ผมบอกเลยถ้าเราแอบได้นะ โอเควิ่งออกมาครับมองหลังอยู่ครับ มองหลังอย่างโอเคติ๊กแจ็คได้อยู่ครับ ไปครับฉีกยาวๆ มาตรงนี้เล่นไปแล้วโอเคมีรอบ save ครับ อ่าโอเคครับบางคนนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าเขามีบันได killer สามารถเดินขึ้นมาข้างบนแล้วลงตรงนี้ได้นะครับ นะเวลาเนี่ยเวลาเล่นตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับเราพับไม้ไปก็จริงบางทีอ่ะแล้วเราวิ่งฉีกเขาเดินขึ้นนี่ปุ๊บเขาเดินอ้อมลงตรงนี้เลยนะครับแล้วเดินตามหลังเราง่ายๆเลยครับเพราะฉะนั้นต้องต้องมองหลังจอดนี้ต้องมองหลังให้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 ขาดนะครับว่าเขาจะเดินตามหรือเขาจะขึ้นด้านบนอะไรเงี้ยพยายามมองหลังให้ขาดนะครับอ่ะเขาแกล้งขึ้นแล้วลงมาจังหวะนี้อ่ะ โอเคได้สตันครับฉีกครับถือว่าโอเคครับไม่แย่ไม่แย่ สี่ stack ของตัวของนักอ่าตรวจตาของนักสืบ อยู่ในห้องครับเสียงหมาหายใจชัดเจนครับ ยังไงครับฉีกโอเคฉีกไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมผมขอดูยาวๆเลยนะขออนุญาตดูยาว มาแล้วด้านบันได อืม เนี่ย ผมบอกให้ว่ารอบเนี้ย ถ้าเจอคนนิ่งๆเก่งๆนะ เราเราจุกไม่ได้นะครับผมบอกก่อนเขาจะบีบให้เราพับไม้นี้แล้วเขาก็จะไปกระทืบเขาจะเดินเก็บบัตรลัดตีเราอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้น เราต้องนิ่งใส่เขาจริงๆหรือไม่ อีกประเด็นหนึ่งนะเราต้องสตันเขาให้ได้แล้วฉีกทันทีต้องต้องห้ามรอนะครับจำไว้นะรอบพวกนี้ด่านเนี้ยเวลาได้สตันต้องฉีกครับอย่าไปยืนรอเพื่อกระโดดให้เขาเก็บบัตรลัดอย่างนั้นสู้เขาไม่ได้นะด่านนี้นะครับสำหรับด่านนี้นะรอบไม้แต่รอบมันสั้นครับมีรอบยาวๆสวยๆไม่กี่รอบเท่านั้นที่เขาจะต้องทืบเพราะนั้นเขาเวลาเขาเราได้สตันเราพยายามฉีกให้ได้ครับสตันปุ๊บฉีกเลยอย่ามายืนรอจังหวะเพื่อให้เขาเก็บบัตรลัดไล่เรานะครับ เดี๋ยวดูน้องเล่นลายนี้เป็นไง ปล่อยหนึ่งปล่อยสองไม่โดนสวยครับยกสวย แต่ไม่ได้มองหมาเลยนะน้องโยก เนี่ยถ้าถ้าพับไปโดนเก็บบัตรลัดแน่นอนครับอาชีครับเอาเจอเพื่อน ฉีกได้อยู่ มีไม้ตรงนี้มีสองแผ่นแต่ไม่เลือกไม่เล่นนะแต่ละรอบมันสั้นมากครับ แต่รอบมันสั้นสั้นจนสู้ killer ไม่ค่อยไหวหรอกครับโดนเก็บบัตรลัดเป็นส่วนใหญ่ด่านนี้ โอเควิ่งมารอบตรงนี้ก็ยังไม่ได้เล่นตั้งแต่แรกนะ แล้วก็ยังมีรอบใต้บันไดกลับมารอบเดิม นะครับกลับมารอบเดิม ประตูไม่มีอยู่แล้วครับตรงนี้มีแค่สองข้างตรงนี้ ยืนหน้าไม้ครับยืนหน้าโอเคเห็นอยู่ครับเห็นอยู่หลุดหรือเปล่าหลงหรือเปล่าไม่หลงครับผมจะเดินขึ้นโอเคครับฉีกเลยครับปล่อย แต่เขาเดินติดตูดแล้วนะ อ่ารอบนี้ไม้เซฟครับเขาต้องเดินเขาต้องพังครับต้องพังเพราะเครื่องมันกั้นอยู่ทางนี้ เอาตันหมาได้ครับสวยครับไปยาวๆรอบนี้ไม่มีแล้วครับเล่นตั้งแต่แรกน่าจะรู้ครับ ระวังเขาดักอ่าโอเค เอาไปจบเพื่อในตู้ซะแล้วโอเคครับฮิว เนี่ยโหเนี่ยทุกคนดูนะครับ มี stack ของ perk นักสืบด้วยและมีของรีเบคก้าด้วยนะครับ ถ้าเดจาวูอีกถ้าปั่นเครื่องแดงเนี่ยโหผมบอกเลยว่าบันเทิงครับ สองคนอยู่นู่นแอบโอ้โห โอ้โหถ้าเป็นผมนะผมก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะหันมาหาครับเพราะเพื่อนเจ็บสองคนอยู่ตรงนู้นเห็นอยู่แล้วครับ โอ้โหมาเจ็บฟรีแล้วได้จุก perk ปั่นที่ไม่ได้ปั่นไฟครับ เอ้า ประตูไม่มีเลยประเด็น โอ้โห
แล้วกู comeback แล้วไงไอ้เฮียหมีพูดว่าไงนะไอ้เฮียตอนเมื่อกี้ไอ้สัตว์ไอ้เฮีย
โอ้โห เราสตันได้ครับ โดดทันอยู่ครับเอาแล้วครับไปต่อข้างหน้ายังมีไม้ครับแต่ดูครับแต่ดูเลยครับไม้รอบมันสั้นนะ เออน้องก็นิ่งนะนิ่งๆอยู่ครับแทบจะไม่ต้องมีอะไรติเลยครับ ก็เล่นได้ครับมองหลังพอมองแบบก็มองครับไม่ได้แบบไม่ได้มองไม่ได้แบบปล่อยเลยอ่ะก็ก็มองอยู่ครับ นิ่งๆอยู่ จังหวะนี้โอ้โหไปงก งกอ่ะแล้วยึกครับยึกจบเลยครับถ้าอย่างนี้ถ้าวิ่งยาวพอโอกาสได้พับมีอยู่ครับแต่ถ้างกคือจบ มาครับไหนดู โอเคเนี่ยแอบให้ได้ครับแอบให้ได้ ถ้าแอบได้แล้วได้ปั่นนะโอ้โหชิว ดูดิแล้วตัวเองปั่นเครื่องเหลืองด้วยครับดูครับเห็นออร่าอยู่แล้วครับชัดเจนครับเนี่ยลุกเลยครับเนี่ยลุกเลยโอเค โอเคเห็นออร่าอยู่แล้วครับ อ่าทืบออร่าร้อยครับอย่างนี้ โอกาสน่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายเกมดูกัน เดี๋ยวท้ายเกมดูกันทืบออร่าร้อยครับแบบนี้ แล้วเฟสสุดท้ายครับ อุ้ยแล้วตัน โอ้โหเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยครับด่านเนี้ย เนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วตามหลักอ่ะผมบอกเลยตามหลักนี่ทำอะไรไม่ได้ครับปล่อยมายืนปล่อยมาก็จบแล้วครับเห็นไหมเชื่อผมยังด่านนี้ครับโดนเก็บบรรลัดแทบทุกแผ่นนะ perk ปั่นที่ไม่ได้ปั่นโอเคก็ถือว่าน้องโอเคนะครับไม่ไม่ก็นิ่งก็มองหลังก็ ไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องให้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 แบบว่า บอกมากๆนะครับบอกมากคือน้องมองหลังอยู่จังหวะวนได้นะครับจังหวะฉีกจังหวะอะไรน้องน้องเป็นอยู่แล้วนะครับถือว่าถือว่าถือว่าน้องเก่งอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมอยากเห็นอย่างหนึ่งก็คือผมผมบอกไว้ว่ามีทืบออร่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีไหม ถ้าไม่มีนี่แฮกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมบอกให้ เห็นไหม โอ้โหไม่เห็นนะทุกคน ทำไมผมถึงบอกว่าต้องมีทืบออร่าทุกคนดูช็อตนี้นะครับ ดูช็อตนี้นะ วิ่งมาก็จริงครับแต่นั่งปั่นได้พักหนึ่งแล้วนะ อ่ะปุ๊บกดออร่าขึ้นเด้งปุ๊บเนี่ยจังหวะเนี้ยรอยเท้าน่าจะหายไปแล้วอาจจะมีก็จะมีบางๆนะครับแต่คือถ้าเขาถ้ามีบางจริงเขาต้องเดินหาไม่ใช่เดินมาหาที่ตัวแบบนี้นะครับยังไงก็ต้องมีทืบออร่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมบอกให้ เนี่ยเดินออกมาฉีกมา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 นั่งขนาดนี้นะแล้วเดินมาหาแบบเนี้ย เนี่ยทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามีไหมพอดีน้องตัดคลิปไปก่อนโอเคสำหรับน้องคนนี้ก็ เซตปั่นที่ไม่ได้ปั่นนะครับเซตปั่นเอามาจุกนะถ้าจะเล่นจุกนะต้องแบบว่าแบบว่าแบบไม่อยากแอบไม่อยากเนียนอ่ะเปลี่ยนเป็นเล่นเซตจุกได้นะครับแต่สำหรับเซตเนี้ยบางจังหวะที่เราเนียนได้เราควรเนียนเพื่อปั่นให้เพื่อนเราเนี่ยแม่งตัวแบกชั้นดีเลยเวลาเราเล่นเซตพวกนี้ผมบอกให้นะครับ ถ้ามีเราเครื่องเดินไวคือไหลเป็นน้ำแน่นอนต่อให้เพื่อนจุกได้บ้างไม่ได้บ้างเราปั่นไวสักอย่างนะครับแป๊บเดียวโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับน้องก็เป็นอยู่แล้วนะจังหวะฉีกจังหวะวนจังหวะเล่นจังหวะอะไรเพียงแค่มันขัดกับ perk ที่น้องเอามาแค่นั้นเองถ้าน้องอยากจะเล่นนะครับอยากจะจุกควรไม่ใช่เซตนี้เอาเซตนี้มาปั่นก็จริงแต่ ถ้าเป็นผมบางจังหวะผมจะแอบจะไม่ห้าวนั่งให้เขาพยายามให้เขาเจอนะครับเพราะฉะนั้น พยายามเลือกเลือกเลือกในในจะอ่าจังหวะในการเล่นของกับ perk ไปด้วยกันควบคู่ไปด้วยกันอย่างเงี้ยผมว่าจะดีกว่านะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากน้องเก่งอยู่แล้วนะครับแทบจะไม่ต้องอ่าติอะไรเลยสักนิดหนึ่งเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ